สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ ขณะนี้ก็ 4:30แล้วครับ 4 โมง ประมาณ 40แล้วครับ ว่าจะ ใส่มองดักตะข่ายเนาะ ใส่มองดักตะข่าย เนี่ยฝนจะตกไหมเนี่ย ฝนจะตกหรือมั้ง ลมแรงฟ้าร้อง นะครับ ฟ้าร้องมืดครึ้มเลยครับเนี่ย ลมมาทางนี้เนาะ ลมมาทางนี้ มี ฝนเริ่มจะหยุดจะตกแล้วครับ เพราะว่าจะไปใส่ดัก ไว้พรุ่งนี้เช้าก็ จะพยายามเนาะ ว่า จะมานไหมฝนตกอย่างนี้แหละปลามันติดดีเนาะ ไม่แน่ใจหรอกว่าจะตกหรือจริงๆไหม หลอกมาหลายวันแล้ว ถึงครับ ไปตามเลยครับ เตรียมก่อนเนาะ ใส่มองดักตะข่าย ตอนไปดักเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะ เดี๋ยวแล้วครับ ครับกลับถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน กลับถึงบ้านก็เอาปลาในตู้เย็นนะครับอีกตามปกติตามเคยนะ เอามาย่างแล้วก็ตำน้ำพริกครับ จิ้มกับผักเราเก็บตอนเช้าใช่ไหม ผักกระโดนนะ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็ เมนูเด็ด ที่สองครับ เมนู นี่เนื้อ สับละเอียดเลย กินทั้งกระดูกครับ สไตล์แบบบ้านๆเนาะ แกงคั่วงูสิง ตอนทำไม่ได้ทำให้ดูเนาะ คนละสูตรกัน คนละสูตรกัน นี่ สูตรก็สูตร หลายวันก็หลายสูตรเนาะ นี่แกงคั่วงูสิงงูสิงที่ได้ FC เนาะ FC เขาให้มาวันนั้นแหละ ทำกับข้าวไปตัวหนึ่งก็เหลือตัวหนึ่งตัวเล็กเนี่ยตัวเล็ก เราก็ แกงใส่ โหระพาตะไคร้เนี่ยนะครับ ข่าตะไคร้แกงแบบบ้านๆครับแกงแบบบ้านๆแต่เราสับแบบละเอียดเนาะ สับแบบ เนี่ยสับแบบละเอียด ชิมดูก่อนเนาะ แซ่บอยู่แล้วทำกินเองเนาะ เราไปใส่มองดักตะข่าย กลับมาก็ทำกับข้าวแบบนี้แหละ เมื่อกี้ ฝนว่าจะตกเนาะแต่มันตกปลอยๆฝนไม่ตกหนัก แค่ปลอยๆเนาะแค่ หยดสองหยดเนาะ เปาะแปะเปาะแปะแค่นั้น ปอกแป๊กปักปัก ฟังเสียงก็รู้ ปัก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  แซ่บๆครับสุกแล้ว แค่นี้แหละครับ ไว้กินข้าว ให้น้องเขา ทำกับข้าวนี่ครับตำน้ำพริกปลานิลครับ FC ทุกคนนี่แซ่บๆครับ FC ทุกคน ขออนุญาตนะครับขออนุญาตปิดเสียงเนาะเพราะว่ามีเสียงเพลงกลัวติดลิขสิทธิ์ครับ FC ทุกคน แซ่บๆน้ำพริกปลาทู ปลานิลย่างครับอันนี้แกงคั่วงูสิงครับแกงคั่วงูสิงก็ เอาแซ่บๆให้แม่กินข้าวแบบบ้านๆนะนี่ก็ดอกกระบองเพชรครับ นี่ดอกกระบองเพชรต้มแตง นี่ก็ปลีกล้วยครับนี่แซ่บๆครับ พยายามพูดกลบเสียงเนาะ นะครับ FC ทุกคน แซ่บๆครับแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆ <laughs> พยายามพูดกลบเสียง แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็ มากู้ตะข่ายครับ ดักไว้เนาะ ตะข่ายยามมอง ไปถึงฝั่งนู้น ชมบรรยากาศตอนเช้าเนาะ ในบ่อเนี่ย มืดครึ้มเมื่อวานฝน ตกปล่อยๆ เกือบจะตกแล้วครับ นี่ แต่ไม่ตกเนาะ ตกปล่อยๆแต่ไม่ตกหนักเนาะ ขออนุญาตกู้ตะข่ายก่อนครับ ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น สวัสดีครับ เก็บกู้เสร็จแล้วครับ FC ทุกคนกู้ตะข่ายเสร็จแล้วเนาะ ดวงอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่ ดวงอาทิตย์ เริ่มขึ้นแล้ว รอบนี้ไม่เด็ดเลย ได้ตัวเดียว <laughs> โอ้ปลาเริ่มรู้แล้วครับเดี๋ยวพักก่อนเนาะ เห็นมันมีรอยตะข่ายมันพันกันแต่มันหลุด อาจจะเป็นปลาตัวเล็กนะมั้ง ฝั่งนู้นขึ้นเยอะเลย แต่เราไม่ได้ไปดักตรงกลางเนาะ <coughs> ขึ้น น้ำลึก แค่นี้แล้วเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปปลดปลาให้ดูกันที่บ้าน ตัวเดียว ขายพื้นเดียวตัวเดียว ถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน ถึงบ้านแล้ว <laughs> โอ้หมาน ตัวเดียวก็หมานได้เนาะ ถึงบ้านแล้ว ได้มาตัวเดียวรอบนี้ปลาตัวเล็ก มันลอดเหได้โอ้ลอดตะข่ายได้นะเนี่ย รุ่นนี้ เดียวตัวเดียว คักคักคัก มันครับ <laughs> ปลามเริ่มรู้แล้วเนาะหมดรุ่นแล้วมั้ง หมดรุ่นแล้วมั้งแต่จะรุ่นนี้ รุ่น4 นิ้ว 4 นิ้ว แค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ติดตามคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอะไรต้องตามครับ พักก่อนเนาะ แต่ขายเราไม่หมานแล้ว ดักแต่ไม้เก่าๆเนาะบ่อเก่าแล้ว น้ำเริ่มแห้งแล้ว